Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับหัวใจสำคัญของการที่จะประเมินว่าตัวเองว่าจะสภาวะความพร้อมของร่างกายอยู่ในระดับไหนมีความสมบูรณ์ทางกายแค่ไหนมีความพร้อมแค่ไหนเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่บางทีเราอาศัยความรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงหรือฟิตแล้ว
แข็งแรงแล้ว
นะครับแต่ไม่เคยทดสอบหรือไม่เคยประเมินนะครับ
ครับผม ครับ
งั้นการทดสอบสมรรถภาพทางกายจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้นักกีฬาแต่ละคนนั้นรู้ว่าตัวเองอยู่ในสภาวะหรือว่ามีความพร้อมหรือความสมบูรณ์ทางร่างกายอยู่ในระดับใด
ครับ
นะครับงั้นการทดสอบสมรรถภาพทางกายในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มีบทบาทและก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับนักกีฬาจะได้รู้ตัวเองว่ามีความพร้อมทางด้านร่างกายอยู่แค่ไหน
ครับ
จะทำให้ตัวเองเอ่อได้ได้ประเมินตัวเองและที่สิ่งที่สำคัญที่สุดผลของการทดสอบสมรรถภาพทางกายถ้าเราสามารถทดสอบอย่างถูกวิธีและมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะนำไปใช้ในสนามกีฬาแล้วทั้งหมดนั้นจะเป็นข้อมูลที่สำคัญ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะนำไปสู่การวางแผนการฝึก
ครับ
และก็การประเมินผลการฝึกของตัวเองด้วยนะครับจึงจึงถือว่าเป็นงานทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่
ครับผม
ทุกคนให้ความสำคัญนะครับและเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแล้วก็เป็นตัวที่บ่งบอกถึงความผิดพลาดหรือเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความโดดเด่นของตัวของตัวนักกีฬาแต่ละคนได้
ครับผม ครับ ครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
ในในภาพรวมทั่วไปของการทดสอบในกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนที่เราได้พูดถึงมาในหลายตอนที่ผ่านมานะครับว่าเรามีสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆที่มีความสำคัญและจำเป็นกับกีฬาวอลเลย์บอลอยู่หลายด้าน
ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญถ้าเราจะทดสอบและให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแน่นอนเราดูจะต้องทดสอบในเรื่องของความอดทน
ครับ
ก็คือในเรื่องของระบบพลังงานแบบแอโรบิก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นรูปแบบของพลังงานที่อาศัยการทำงานอย่างเร็วก็คือรูปแบบพลังงานแบบแอนแอโรบิกทั้งสองนี้เราต้องทดสอบนะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อในแง่ของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการทดสอบ
ครับ
ควบคู่ไปกับสิ่งที่เป็นถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักสำคัญกับกีฬาวอลเลย์บอลมากคือเรื่องกำลังของกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับกระบวนการทดสอบต่างๆนี้จะถูกหาวิธีการเข้ามาเพื่อทดสอบ นักกีฬาอย่างมากทั้งในส่วนของ กำลังของกล้ามเนื้อขาและกำลังของกล้ามเนื้อในส่วนบนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่นะครับแขนก็ตามแต่นะครับนอกจากนั้นในเรื่องของความเร็วเรื่องของ
ครับ ครับ
speed
ครับ
ในเรื่องของความอ่อนตัว
ครับ
ในเรื่องของความสัมพันธ์ของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนั่นก็คือเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองทั้งหมดนี้จะถูก จัดให้ไว้ในเรื่องของกระบวนการทดสอบทั้งหมดซึ่งวิธีการทดสอบต่างๆก็จะมีอยู่หลากหลาย
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงในในส่วนภูมิภาคเองในต่างประเทศเองก็สามารถประยุกต์
ครับ
วิธีการง่ายๆเพราะทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการประเมินนะครับจะได้มองกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งที่ซ้อมที่ผ่านมาว่า
ครับ ครับ
ดีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
จะทำให้เรารู้ตัวเองนั่นคือเป้าหมายของการทดสอบและที่สำคัญนั้นมันจะนำไปสู่การปรับปรุง
ครับ ครับ
เพื่อนำไปสู่เรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายให้สอดคล้องกับธรรมชาติในการเล่นของแต่ละกีฬานั่นคือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์อย่างมากของการที่
ครับ
ทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ
ครับผม